สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกกลุ่ม VIP ทุกท่านทุกกลุ่มนะ สวัสดียามเช้าเช้าวันพุธที่ 17 พฤศจิกายน พศ 2564 ค่ะ กับการวิเคราะห์กราฟคู่ GU ค่ะสำหรับกราฟ GU ค่ะ แท่ง day จบเป็นแท่งเขียวค่ะ ลักษณะของกราฟแบบนี้บอกว่ามีแรง buy แต่ว่าฮัลโหลนะคะ ไปเจอต้านค่ะ โดนม้วนลงมานะคะ และเช้านี้ถ้าไปต้านอีกนะคะแล้วขึ้นไม่ได้นะคะ อาจจะมีการทิศทางของการลงนะ ไปดู H4 ค่ะ H4 ไปเจอ area ต้านนะคะเดี๋ยวเราไปดู H1 สักนิดนึงค่ะสำหรับ H1 ค่ะนะคะ ไปเจอโซนต้านอย่างที่บอกนะคะ เมื่อวานโค้ชแพมก็ให้จะให้โซนนี้ถูกปะนะคะ เมื่อวานใครที่ไปดูคลิปย้อนหลังสามารถดูได้นะนะคะ ทั้งช่องทาง TikTok YouTube และก็ Facebook จ้ะนี่คือโซนต้านของวันนี้ค่ะ แล้ววันนี้ถ้าสมมติว่ากราฟขึ้นมาก่อนนะ มาที่โซนนี้ค่ะ ปรากฏว่าขึ้นไม่ได้นะคะ อาจจะจบ day ด้วยแดงนะคะ และโอกาสที่กราฟจะมาแนวรับข้างล่างก็แพมยังให้อยู่ที่โซนเดิมเพราะกราฟยังวิ่งไม่ได้หลุดไปไหนเลยค่ะ อยู่ในกรอบนะคะ บนและล่างตรงนี้เลย นะคะ GU นี่ดูเหมือนไม่ยากเลยนะคะ กรอบบนและล่างนะคะอยู่ตรงนี้ยังไม่ไปไหนนะคะ ดังนั้นแผนของเราเหมือนเดิมแนวต้านนะคะ มอง sell สำหรับนะคะใครที่เรียนระบบการเทรดกับโค้ชแล้วนะคะโค้ชแพมจะสอนในเรื่องของการอ่านแท่งเทียนนะ อ่านแท่งเทียนอ่านกราฟ บางครั้งมันไม่ถึงราคาที่เราวางไว้ บางครั้งมันไม่ถึงโซนที่เราวางไว้ มันจะมีวิธีการดูค่ะว่าแบบเฮ้ยดูยังไง ดูแบบไหนรู้ว่ามันจะลงหรือว่ามันจะขึ้นแล้วอะไรแบบนี้นะคะ ดังนั้นเราต้องพิจารณาเราต้องสำหรับโค้ชแพมคือสายอ่านแท่งเทียนอยู่แล้วนะ บวกรับต้านนะคะโค้ชแพมจะเป็นสายอ่านแท่งเทียนบวกรับต้านนะคะ ดังนั้นบางครั้งที่แบบกราฟไม่ถึงตรงโซนที่วางไว้โค้ชแพมจะเช็คนะคะ แล้วก็อ่านแท่งเทียนเอาเหมือนกันกราฟทองค่ะ บางครั้งมันเลยจุดที่เรานะคะคาดการไปโค้ชแพมจะมีวิธีการอ่านแล้วก็เช็คกราฟทุก time frame เลยบอกได้เลยว่าโค้ชแพมนี่แหละเป็นคนที่เช็คทุก time frame ทุกครั้งที่เข้าตลาดย้ำ ทุกครั้งที่โค้ชแพมเข้าตลาดโค้ชแพมจะอ่านกราฟทุก time frame ว่าอันนี้จะขึ้นหรือยังจะลงหรือยังอยู่ไหนอย่างไรจะมีแผนการเทรดเข้าไปจับนะคะโอเค นี่คือแผนการเทรดของกราฟ GU วันนี้ค่ะสำหรับนะคะใครที่สนใจการเทรดคู่เงินก็ลองเอาไปพิจารณานะคะในการเข้าเทรดได้สำหรับใครที่สนใจเรียนอยากรู้ระบบการเทรดนะคะที่โค้ชแพมและโค้ชนโรสอนก็สามารถทักมาได้ที่ ID Line PAMMY เลข95ตัว เพื่อรับนะคะความรู้นะคะไปเป็นสมบัติในการทำกำไรในตลาด Forex สมบัติอะไรคะสมบัติความรู้โอเคไหมคะทุกคนทุกอย่างมันจะต้องมีความรู้ค่ะ มันจะทำให้เรารู้แล้วรู้เลย แล้วก็สามารถทำเงินในสิ่งนั้นได้เนาะคลิปนี้เดี๋ยวส่งเข้าไปค่ะ ขอให้ท่านพอร์ตฟ้าสดใสกำไรทั้งสัปดาห์ สวัสดีค่ะ